สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาเจอกันอีกแล้วช่วงนี้เดี๋ยวอาจจะโดนเพื่อนๆสายมังงะว่าเอานะทำไมทำไมมีแต่ปืนบีบีกัน <laughs> ก็ก็ตอนนี้ มังงะไม่มี box set ออกมาเลยตอนนี้ผมเน้นเน้นไปแบบ หลักๆคือมังงะแล้วอ่า box set แล้วอ่ะมันก็ไม่มีออกแต่เดี๋ยวใกล้ละอ่าเนชั่นใกล้จะออกแล้วนะครับกลับกลับมาที่คลิปวันนี้นะครับอ่า คลิปนี้อะไรเดียเอาเป็นว่า เป็นการแกะกล่องแล้วกันผมได้มามือสองเหมือนกันนะแต่ว่าได้มาจาก นักสะสมคนหนึ่งแล้วก็ผมเห็นสภาพแล้วก็โหช็อกมากคือคือใหม่จริง ใหม่มากจากมือเขามาเป็นรอยกับมือผมนี่แหละ <laughs> ใหม่กริบเลยนะครับที่ที่เราจะมาดูกันวันนี้คืออะไรเป็นก่อนอื่นก็คือเป็น บี บี กันนะครับ เค เอส ซี Corporation นะครับเป็นตัว อ่า แกนะครับตัว เอ็ม สิบเอ็ด เอ หนึ่ง นะครับก็ Mac นะเพื่อนๆรู้จัก อันนี้เป็น Mac สิบเอ็ด นะครับแต่ เป็นตัวพี่ใหญ่เขาที่ที่จะดังที่สุดก็คือเป็นพี่ใหญ่เขาอ่ะทุกคนในรุ่น ในในเด็กหนวดก็รู้จักนะ Mac สิบ ถูกไหมฮะ Mac Mac สิบ นะครับใน Counter Strike ก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับก็นั่นแหละอันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่า ดังมาพร้อมๆกับพี่ชายเขาอะนะครับ Mac สิบ อันนี้ก็คือ Mac สิบเอ็ด นะครับก็เดี๋ยวก็จะโดนล้อว่าโอ๊ยทำไมมีแต่ เอส เอ็ม จี เต็มไปหมดเลยในในคอมเมนต์ที่แล้วก็พี่เพื่อนบอกว่าเอ้ยสงสัย พี พี ยี่สิบ แล้วต้องมาแล้วมั้ง <laughs> เอาจริงๆ พี พี ยี่สิบ ก็มีแต่อุปกรณ์ผมยังไม่ครบก็เลยอุปกรณ์ไม่ครบก็เลยไว้ก่อนไว้ก่อนนะคือรีบๆอยากทำเพราะว่าอยากจะ ไหนๆทำคลิปแล้วก็อยากจะทำซีรีส์ตัว เอส เอ็ม จี Submachine Gun ให้มันจบๆไป นะครับ ก็ ช่องเราอะนะก่อนอื่นก็เริ่มเริ่มต้นเลยแล้วกันว่า Mac Mac สิบ เนี่ยเอ่อ มันเป็นอะไรอ่ะเป็นเป็นปืนในตำนานมีประวัติศาสตร์ซึ่งผมก็ชอบอยู่แล้วนะครับ แต่หลายๆคนก็อาจจะงงกับชื่อมันนะผมผมเปิดไปแล้วกับแล้วกันนะครับอันนี้ก่อนอื่นเลยคือเป็น เค เอส ซี นะครับเป็นเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่มันจะเขียนอยู่บอกนะครับเป็น System เจ็ด นะครับก็คือตัวใหม่ล่าสุดของของ เค เอส ซี เขานั่นเองนะฮะมาพร้อมกับ แมกกาซีนห้าสิบนัดนะครับผม ก็เปิดเลย มันคือคือเจ้าของเก็บมาดีมากใหม่มากคือทุกอย่าง ครบพร้อมหมดเลยเพื่อนๆเฮ้ยเนี่ย เนาะคือใหม่จริงๆเนี่ย เอ็ม สิบเอ็ด เอ วัน นะครับ Operation Manual เค เอส ซี นะครับเปิดมาก็จะเจอประมาณนี้ก็ ผมก็ยกขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับเนี่ยให้เพื่อนๆดู ไม่ทราบว่าชัดเจนขนาดไหนนะครับคือคือสภาพใหม่มากที่เพื่อนๆเห็นเป็นรอยนิดหน่อยๆเนี่ยคือจากมือผมที่แกะดูคร่าวๆเมื่อวาน <laughs> ก็อยู่ในมือน้องเขาน้องสะสมก็แบบโอ้โคตรใหม่เอี่ยมเลยกิ๊บจริงๆนะครับ ที่ที่มาที่ไปของชื่อตัวนี้เนี่ย อะไรนะตัวเก่าเขาเรียก Mac สิบ ตัวนี้เรียก Mac สิบเอ็ด เอ หนึ่ง ใช่ไหมครับ Mac เนี่ยเป็นเอาจริงอ่ะ มันไม่ใช่ชื่อรุ่นนะเพื่อนๆมันชื่อ Mac นี่คือชื่อบริษัท เจ้าของนะคนที่ผลิตก็คือ ปืนเนี่ยผลิตโดยคนที่ชื่อว่า Ingram นามสกุล Ingram นะครับ Ingram Ingram เนี่ยผลิตแล้วก็เขาก็มาร่วมกับบริษัท Mac นะครับ Military Armament Corporation นะ Military M Armament A Corporation C นะครับ Mac รุ่นนี้จริงๆเนี่ยก็คือเป็นรุ่นปืนที่เอ่อ Ingram เขาผลิตเขาเขาสร้างขึ้นมาตั้งแต่ M โมเดลอะโมเดลอะโมเดลหนึ่งนู่นนี่นั่นนั่นจนขึ้นมาถึงเป็นโมเดลสิบอันนั้นก็คือ Mac สิบ นะครับเพื่อนๆ Mac สิบ กับตัวนี้ที่เป็น Mac สิบเอ็ด ต่างกันยังไง Mac สิบ คือจะมีเป็น caliber ของลูกกระสุนนะครับก็ Mac สิบ ก็จะมีตั้งแต่จุดสี่ห้า เอ ซี พี บ้างเก้ามิลลิเมตรบ้างเออเออเก้า มอมอบ้างนะครับแล้วก็ พอมาเป็น Mac สิบเอ็ด Mac สิบเอ็ด เอ วัน เนี่ยเขาจะใช้ลูก อ่าถ้าเป็นของจริงนะถ้าเป็นของจริงอันนี้ บี บีกันของจริงนี่ก็จะใช้ สามไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม สามแปดศูนย์นะครับสามแปดศูนย์ลูกก็จะเล็กกว่านะครับ แล้วด้วยด้วยด้วยความเท่อ่าถ้าถ้าถ้าพูดถึง inspiration ของปืนนี้ที่ Ingram เขาผลิตขึ้นมาเนี่ย ซึ่งซึ่งเขาร่วมกับ ร่วมกับ เจ้า Mac เนี่ยที่เออบริษัทเนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างดีเพราะเป็นบริษัทที่ เขาชอบเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับ spy เกี่ยวกับ เกี่ยวกับ สายลับอ่ะเออคือเจ้าของเขาชอบสายลับแล้วไม่รู้เป็นอะไรบริษัทพวกนี้ชอบทำสายลับจริงๆเลยคือสายลับนะครับเขาก็มีความใฝ่ฝันว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันมันมันเล็กอ่ะเพื่อนๆดูมันสามารถเอาไปแทนคือความฝันเขาใหญ่โตมากเลยเพื่อนๆนะเขาอยากจะแบบเฮ้ยมันสามารถแทนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งโคกได้เลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ฝันไปถึงนู่นแล้วปืนเนี่ยมันสามารถแอบได้ยิงโลได้นึกออกไหมฮะเออมันมันเอ๊ะโอ้โหมันเป็นปืนสายลับอะไรอย่างนี้แต่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันมันก็ไม่ไม่ไม่ถึงดังฝันเขาอะนะมันมันไม่ได้ขายดีขนาดนั้นเพราะตรงนั้นตอนตอนนั้นที่ช่วงนี้ออกช่วงนั้นออกมาเนี่ยก็ช่วงราวๆสงครามเวียดนามนะครับก็เขาก็พอจะขายได้นิดนิดหน่อยหน่อยมั้งฮะแต่ว่าก็ไม่เยอะก็ไม่เยอะก็นั่นแหละไม่เป็นเป็นบริษัทที่ไม่ประสบความสำเร็จอะพูดง่ายๆเอ่อเพราะอะไรเพราะเพราะมันก็คืออยู่ที่ ด้วยตัวปืนมันเองเนี่ยแหละครับเนาะตัวปืนเนี่ย คือ คือเราเรากระโดดข้ามมาเนี่ยปืนเนี่ยเขาอยากจะเป็นสายลับใช่ไหมเพื่อนลูกกระสุนปืนที่เขาใช้อ่ะก็เป็นปืนปืนสั้นถูกไหมครับก็ จุดสี่ห้า เก้า มม สามแปดศูนย์ พวกเนี้ยเวลาพอยิงมันก็จะเป็นพอพอใช้กับปืนตัวเนี้ยมันก็กลายเป็น subsonic หมด subsonic นะไม่ใช่ supersonic supersonic คือเร็วกว่าแสงเร็วกว่าเสียงถูกไหมครับ subsonic คือความความไวช้ากว่าเสียงนะครับดังนั้นก็แปลว่าอะไรแปลว่าเวลามันยิงเนี่ยมันก็จะมีเสียงเงียบนะครับแล้วมันก็จะต้องมี suppressor ติดมามันก็ยิ่งเงียบเข้าไปใหญ่เลยอ่ะมันก็เป็นปืนสายลับซึ่งซึ่งคอนเซปต์เขาเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนกันน่าจะขายดีนะแต่แต่ด้วยว่าปืนเนี่ย มันมันแบบมันเป็นอย่างนี้เนี่ยด้วยด้วยกลไกมันอ่ะมันกลับกลายเป็นขายไม่ดีด้วยแล้วด้วยราคาที่มันสูงสำหรับสมัยนู้นเนี่ยนะครับก็ก็นั่นแหละก็กลายเป็นว่ามัน มันมันเป็น iconic นะมันมันเท่มันดังมันมันเคยออกหนังรุ่นแรกๆเลยออกตอนรุ่นสมัยจอห์นเวนนะเพื่อนๆจอห์นเวนออกมา เปิดตัว เดบิวต์กับปืนตัวเนี้ยในในหนังเขาอ่ะเออมันมันก็มันก็เป็นปืนที่ดังแล้วมันก็ยัง ถึงจะเจ๊งกระบงไปแล้ว <laughs> บริษัทเจ๊งกระบงไปแล้วเลิกผลิตไปแล้วแต่ก็มีณปัจจุบันก็ยังเป็นปืนที่ดังอยู่ใน คืออยู่ในใจหลายๆคนนะครับเอ่ออาจจะมีบริษัทอื่นที่มารับช่วงต่อผลิตคล้ายๆกันแต่ก็ประมาณนั่นแหละนะครับซึ่งซึ่งตัว อะไรกระบอกนี่เองเนี่ยเพื่อนๆมัน อะไรนะสายสายเด็กหนวดอย่างเราแล้วก็รู้จักแน่นอนนะเป็นปืนโจรน่ะถูกไหมปืนโจร Counter Strike กับเพื่อนๆแล้วก็ ความเจ๋งความเจ๋งของมันคืออะไรเนื่องจากว่าความมันเป็นปืนที่มีความเร็วสูงมากเพื่อนๆความแม่นไม่ต้องพูดถึงนะครับ เฮ้ยเลยเฮ้ย <laughs> มีมีโดนเขาโดนล้อมาจากกระบอกเนี้ยโดนล้อจากใน <laughs> โดนล้ออะว่าเฮ้ยมันมันเป็นปืนที่เหมาะสม เหมาะสมมากในการต่อสู้ในแบบ ตู้ตู้โทรศัพท์ <laughs> ความไกลมันแค่นั้นเอง <laughs> นะฮะ ความระยะระยะขวางผลของมันนะอยู่สักประมาณแบบสี่สิบเมตรนะเพื่อนๆถ้าเป็นปืนส่งปืนสั้นปืน อูซี่อะไรพวกเนี้ยที่มันใหญ่กว่านี้หน่อยนึง เอ็ม พี ห้า อย่างเงี้ยเขาเป็นหลักร้อยอ่ะ เออร้อยเมตรอ่ะ ไอเนี้ยห้าสิบนะครับแล้วด้วยด้วยเลทที่มันยิงโอเคด้วยด้วย construction เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเนี่ยเป็นเหล็กเป็นเหล็กสแตมป์สี่เหลี่ยมเลยเพื่อนๆเหล็กสแตมป์สี่เหลี่ยมถูกไหมครับ แล้วมันก็เบาแต่แต่ด้วยเนื่องด้วยว่าที่มันเป็นความเบาเนี่ยน้ำหนักทั้งหมดถ้าในของจริงนะฮะของของ บี บี กันก็เช่นกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงรายละเอียดให้ฟังแต่น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่โบ๊ทหมดเลย นะครับ โบ๊ทกับหมดเลยแล้วก็ท่อเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเวลาเพื่อนๆเกิดกรณีอย่างนี้ตัวปืนเบาตัวโบ๊ทหนักเกิดอะไรขึ้นเวลาเพื่อนมีปืนที่มันยิงไวขนาดเนี้ย แล้วมันยิงรัว โบ๊ทที่เด้งอ่ะ ปับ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 ด้วยปืนเบาอ่ะ มันสะบัดถูกไหมครับมันสะบัด ดังนั้นเนี่ย มันเป็นปืนที่เอาความแม่นไม่ได้เลย คือคือมั่วมากอ่ะเวลาแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนถ้าไปเปิดดูพวกคลิป YouTube ที่เขายิงโชว์กันอ่ะเพื่อนๆโอ้โห คือ คือจะยิงตรงไหนเราเล็งที่อื่นอ่ะอาจจะโดน <laughs> โคตรตลกเลย เออเพื่อนๆถ้าเกิดมันอันเนี้ยสามสิบเมตรอะไรประมาณเนี้ย เออ ที่เขายิงกันอะ ที่ที่ที่ของจริงเขายิงโชว์กันนะเพื่อน คือเขาเล็งมาแล้วก็ยิง แบบพรืด แล้วมันยิงเร็วมากเพื่อนๆปืนเนี่ยคือมันไม่โดนเลยอ่ะมันออกมั่วตัวหมดเลยดังนั้นคือเราเล็งตรงอื่น อาจจะโดนมากกว่าเลย คือคือมันปืนที่ยิงเร็วมากนะครับถ้าสมมติตัวถ้าเป็น ที่เจ๋งอย่างหนึ่งคือตรงนี้เดี๋ยวผมให้ฟังฟังระหว่างปืน บี บี กับปืนจริง ปืนตัว แม็ก สิบ อ่ะตัว แม็ก สิบ ที่ใช้จุดสี่ห้ายิงสักประมาณ หนึ่งพัน นัดต่อนาทีนะครับ พอกลายมาเป็น สามแปดศูนย์ เนี่ย หนักเข้าไปอีก หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นัดต่อหนึ่งนาที แปลว่าอะไรครับแปลว่าสมมติ แปลว่าสมมติเนี่ย แม็กหนึ่งอะแม็กหนึ่งอะถ้าของจริงเขามีสามสิบ สามสิบกว่านัด หนึ่งวิกว่าหนึ่งวินิดนิดอะหมดแม็ก คือหนึ่งวินิดนิดสามสิบกว่านัดหมดแม็กแล้วเพื่อนๆเออมันโหดมาก ซึ่งซึ่งที่คือมันเป็นปืนที่ยิงเร็วเวอร์อ่าถ้าถ้าพูดอย่างนี้อาจจะมีข้อเปรียบเทียบยากถ้าอ่าถ้าเป็นอูซี่อ่ะเพื่อนๆอูซี่อ่ะ อันนี้พันสี่อูซี่อ่ะประมาณหกร้อยนัดต่อหนึ่งนาทีเพื่อนต่างกันกี่เท่า นะครับ ถ้าเป็น เอ อาร์ ทั่วไปที่เพื่อนๆชอบเล่นกันอะของจริงอะประมาณแปดร้อย นัดต่อหนึ่งนาที ดังนั้นดังนั้นพอจะเห็นว่าปืนนี้มันปืนที่มันทำไมมันยิงเร็วที่สุดในโลก คือถ้าไม่นับตัวพวก minigun นะเพื่อนๆแล้วแล้ว แล้วในแง่ บี บี กันเองเนี่ยของ เค เอส ซี ทำมาเนี่ย คือมันรองรับ green gas นะเพื่อนๆนะ ตัวนี้เนี่ยยิง ประมาณ ยี่สิบ นัดต่อ หนึ่ง วินาที ยี่สิบ นัดต่อ หนึ่ง วินาที แปลว่า หนึ่ง นาทีพี่แกยิง หนึ่งพันสองร้อย นัด บี บีกันนะลูกพลาสติกไม่มีพิษไม่มีภัยเลยนะ ยิงเร็วขนาดนั้น ซึ่งมันใกล้เคียงกับ ของจริง เจ๋งป่ะเจ๋งไหม แล้วเพื่อนๆใครใครมีโอกาสได้สัมผัสแล้วเพื่อนๆลองลองเขาเรียก empty mag อ่ะคือคือสะบัดจนหมดแม็กเนี่ย เออมันมันมันก็สะบัดเอาเรื่องอยู่นะเพื่อนๆนะเพราะมันอย่าลืมระบบกลไกเนี่ยเขาเลียนแบบ ของจริงพอสมควร นะครับเนี่ย มันเป็น open bolt เวลายิงทุกนัดแปลว่าอะไรตัว bolt เนี่ยเปิดปัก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 นะถึงตอนหลังเขาจะมีตัวปิดขึ้นมาเนี่ยแต่มันก็ไม่เท่เท่าตัวนี้นะครับ ตัว bolt เนี่ยเปิดทุกครั้งที่เวลายิงนะครับตัวของปอตัว บี บี กันก็เช่นกันนะครับแล้วก็เนี่ยแล้วทุกครั้งที่มันสะบัดนะเพื่อนๆมันเป็นของจริงมันเป็นตัว straight เขาเรียกอะไร straight bow blowback เพื่อนๆลูกมาตรงๆท่อไม่ขยับท่อไม่งอไม่เหมือนกับพวก เอ อาร์ เท่ๆหรือ เอ็ม พี ห้า ที่มันมีกลไก กลไกการหมุนนะเพื่อนๆทำให้ทุกอย่างทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันยิ่งถอยมันยิ่ง blowback ยิ่งเร็วยิ่งขึ้นเพื่อนๆนะครับ แล้วที่หนักไปกว่านั้นคืออะไร ปืนตัวนี้เนี่ยออกแบบมาตั้งแต่ Max สิบ แล้วก็ Max สิบเอ็ด นะเพื่อนๆ ออกแบบมาพร้อมกับนะเพื่อนๆ พร้อมกับอะไรบ้างเดี๋ยวผมให้ดู หนึ่ง ตัวนี้ สายเนี่ย อ่า เค เอส ซี เนี่ยทำมาดี เค เอส ซี ทำมาเป๊ะมาก ให้สายตัวนี้มาไว้สำหรับเกี่ยวปลายกระบอกนะผมทำให้ดู เนี่ย อย่างงี้ไหมฮะ เกี่ยวเข้าไป นึง อย่างนี้ เพราะอะไรเพื่อนๆ เพราะว่าเวลายิงเนี่ย มันเป็นปืนที่อันตรายกับคนยิงมาก <laughs> พูดแล้วโคตรตลกเลย คือ เราบอกไปแล้วว่าปืนมันโคตรสะบัด โตน้ำหนักเบาโบ๊ะหนัก ปืนถ้าเพื่อนๆจับอย่างเงี้ย แล้วปืนมันสั้น เพื่อนปืนมันสั้นแค่เนี้ย มันคือปืนสั้น แต่มันเป็นการทำงานของปืนยาว เวลาเพื่อนๆยิงโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย มันถ้าเกิดไม่ อ่ะ สมมติก่อน ถ้าไม่ใส่ silencer ก่อนเนี่ย เพื่อนๆจะจับยังไง เวลาปืนมันสะบัดอย่างเงี้ย เราก็ต้องหามือมาจับถูกไหม แล้วมันสะบัดมั่วจนอุบัติเหตุบ่อยมากที่คนยิงอ่ะ จะยิง ถ้าไม่มี ถ้ายิ่งไม่มีแบบ ไม่มีการ train มาก่อนเนี่ย จะยิงมือตัวเอง เฮ้ยมันตลก <laughs> มันเป็นปืนที่อันตรายกับคนที่แบบยิงแล้วก็ไม่มีประสบการณ์ไม่ได้ train มามาก ดังนั้นหนึ่งที่เขาให้มาคืออะไร เขาให้สายตัวนี้มาเพื่อที่จะช่วยเหมือนกับ เนี่ย คือ คือไม่รู้อะ เพื่อนๆก็หาวิธีเอาอะ จะทำไงเอามือ จะ จะจับตรงนี้แล้วก็ดึงแล้วก็ยิงอย่างเงี้ย อ่า หรือเอานิ้ว เอานิ้วใส่เข้าไป แล้วก็อย่างเงี้ย อ่า คือ คือ คือยังไงก็ตามเนี่ย คือ คือมันออกแบบมาตัวนี้ และที่ผมจะชมก็คือว่า เค เอส ซี ทำมาเจ๋งจริง คือเฮ้ย เขามี มีตัวนี้มาให้ด้วยว่ะ เออ ให้มาด้วยนะ โคตรเจ๋งนะครับ แล้วก็ทุกกระบอกเมื่อกี้เนี่ย <coughs> Mac สิบ Mac สิบเอ็ด ทุกกระบอกออกมาด้วยลำกล้องเกลียว พร้อมใช้กับ suppressor นะครับ เดี๋ยวผมก็แกะเลยเนี่ย ของ อันนี้ก็เป็นของ suppressor ของ เค เอส ซี เหมือนกันนะครับ เป็นของ บี บี กัน ของปลอมของเล่นนะครับ <coughs> เพราะอะไรที่เมื่อกี้บอก เพราะว่ามันออกแบบมาหนึ่ง มันเป็นสำหรับสายลับนู่นนี่นั่นถูกไหมฮะ เพื่อ เอ่อ พกพาแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทุกอันมันออกแบบมาเพื่อตัวนี้แล้ว ทุกกระบอกออกแบบมามีเกลียว คือใส่เข้าไปหมุนได้เลยนะครับ และอันนี้ก็คือจะเป็นตรงรุ่นนะฮะ เห็นไหมฮะ ตัว Silencer เองที่ของ เค เอส ซี ผลิตก็คือเป็น Mac สิบเอ็ด เอ วัน ถึงจะเขียน เก้า มม ก็ตามอันนี้ผิด <laughs> เพราะจริงๆตัวนี้เนี่ย เก้า มม ไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมอธิบาย ก็ถ้าเป็น เก้า มม เนี่ย ไอตัวตรงที่จับ เพื่อนๆ เพื่อนๆ น่าจะเคยเห็นกันนะ ไอตัวที่ ไอตัว ถ้าเป็น Mac สิบ กับ Mac ไอตัว Mac สิบ เนี่ย ตัวที่จับตรงนี้มันจะอ้วน เอ่อ ความกว้างมันจะกว้างกว่าตรงส่วนข้างหน้า นึกออกไหมฮะ นึกออกไหมฮะ อันนี้เนี่ยถ้าเป็น สามแปดศูนย์เนี่ยคือจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ถ้าเป็น เก้า มอมอ กับ จุดสี่ห้า มันก็จะอ้วนกว่านี้ มันสลับไปทำอะไรมันเพื่อนๆ ที่ผมบอกว่าคือถ้าไม่ติดเชือก มันต้องติดตัวนี้ ตัวนี้คือ safety <laughs> คือความป้องกันความปลอดภัย ความปลอดภัยของผู้ยิง มันออกแบบมาให้จับเวลายิงเลย เพราะว่ามันสะบัดจริงๆเพื่อนๆ มันสะบัดแล้วมัน มันสะบัดแล้วมันอันตรายที่จะยิงมือตัวเองอะ อ่ะ แล้วตัวนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อใช้กับตัวนี้ใช้พร้อมกันมาเป็นเซต คือใส่จับยิงนะครับ เออ แล้วก็ถอด อ๋อ เรายังไม่ได้ถอด แล้วก็ถอดท้าย วิธีถอดท้ายเพื่อนๆ น่าจะรู้กันอยู่แล้วก็คือต้องบีบ บีบตัวนี้ บีบปึ้ง ง้างลงมานะครับ มันจะมีตัวล็อกนิดนึงอยู่ตรงนี้ ตึ้งนะครับ แล้วก็จะยืดตัวนี้ก็มันจะมีปุ่มข้างล่าง เห็นไหม ปุ่มข้างล่าง กดปึ้งเข้าไป ตึ้ง แล้วก็ง้างเข้ามา ดึงนะครับ นี่ ค่อนข้างจะไร้สาระมาก เพราะอะไร เพราะว่ามันเวลาประทับบ่าเนี่ย มัน มันก็ไม่ค่อยพอดีหรอก มัน เอาจริง เอาจริงนะ ตัว เค เอส ซี ทำมา ประทับบ่าดูดีกว่า ของจริงอ่ะ เออ ของจริงนี่เข้า เข้าใจว่าตัว อ่า quality คิว ซี มันห่วยมากเลย มัน มันเอียงทางนู้นเอียงทางนี้ที ซึ่งล็อกยากมากนะครับ แต่ แต่มันก็ของแข็งของแข็งอยู่ดี แต่ก็คือมีดีกว่าไม่มีถูกไหมเพื่อนๆ เนาะ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่ะ เพื่อนๆดูนะครับ ตึ้งนี่นะครับ ก็ของ ของตัวเนี่ย อย่างที่บอกตัวนี้มันเป็นสำหรับมือจับเลยนะเพื่อนๆนะ ของตัว สามแปดศูนย์ มันก็จะเรียบเท่านะครับ ไม่มีตัวบงๆออกมานะฮะ ตัวแมกกาซีนของ ของ บี บี กันตัวนี้รู้สึกจะ ห้าสิบ นัดนะครับ ของจริงก็จะประมาณแค่ สามสิบ สามสิบสอง นัด โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของที่ เค เอส ซี Copy ของจริงมาค่อนข้างดี คือตัวปืนตัวนี้เนี่ย ไม่มีปลดโบ๊ะนะครับ เป็นปืนรุ่นเก่าที่มันไม่มีปลดโบ๊ะ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆง้าง ตึ้ง เห็นไหม ตัวโบ๊ะเปิด เวลาจะปลดโบ๊ะก็คือทำไงรู้ไหม ไม่มีที่ปลดถูกป่ะ ก็แค่กดยิงนั่นแหละ ตึ้ง นะครับ ถ้ามีแม็กอยู่มันก็ไม่ยิง เออ มันก็ล็อกอยู่ ถ้าไม่มีลูกนะเพื่อนๆ ไม่มีลูก ดังนั้นตัวนี้เนี่ย dry fire ไม่ได้ คือ คือยิงแห้ง ยิง ยิงแห้งไม่ได้ เอางั้นนะ ง่ายๆนะครับ วิธีทำก็กดปุ่มดันเข้าไป ปิด งอ บีบตรงนี้นิดนึง แล้วแป๊กเข้าไปล็อกข้างบนนะครับ ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวนะ ผมถอด วิธีถอดแม็ก อ่า วิธีถอดแม็กก็แปลกๆ เห็นตูดตรงนี้ไหมครับ ง้างลง ดึง ง้างลง นี่มันมีมีเงี้ยงอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆก็แค่ง้างลงแล้วก็ดึง ตึ๊บ ออกมา ตัวโบ๊ทก็จะเด้ง ปั้ง เด้งขึ้นมานะครับ ถ้ามันค้าง เนี่ย ง้างไปก็ค้างเลยนะเพื่อนๆนะ มีแม็กไม่มีแม็กก็ตามมันก็ค้าง เพราะไม่มีลูก แล้วเวลาจะปลดลงมาก็แค่ ตึง อ่า ดังนั้นเป็นปืนที่ Open Bolt แปลว่า แปลว่าทุกครั้งที่เพื่อนๆยิงอ่ะ อีตัวเนี้ย มันจะเด้งตีกลับ ตีกลับเท่ๆ ตรงนี้มันเท่อะเพื่อนๆ Open Bolt เนี่ยมันคลาสสิกนะ มันอยู่ในตำนาน เหมือนเพื่อนๆปืนดูช่องแบบ ดูหนังที่มันเกี่ยวกับแก๊งแก๊งหน่อยอะไรพวกเนี้ย โอ้โห มันปืนนี้มันก็จะใช้อะ เพราะมัน ตัวนี้มันสะบัดอะเพื่อนๆ ปั๊บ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 อย่างเงี้ย อ่า ผมทำให้ดูปั๊บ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 อย่างเงี้ย โอ้โห เท่ เท่ แต่แต่ด้วยการออกแบบของมันเนี่ย มันก็ มันก็เน่าจริงอะเพื่อนๆ อ่ะเพื่อนผมให้ดูนะ วิธีเล็ง มันเป็นปืนที่ไม่ มัน มันเป็นปืนที่เล็งไม่ได้ดีกว่า เพื่อนๆดูว่าปืนมันเล็กขนาดไหน แล้วเพื่อนๆจะเล็งเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นสังเกต ถ้าเป็นของ บี บีกัน มีลูก มีรูอยู่นิดนึงตรงนี้ รูเดียว ของจริงรู้สึกจะมีสอง สามรู แล้วปืนตัวนี้เนี่ย ตัวโบว์เนี่ย อ่า เนื่องเขา เขาใฝ่ฝันว่ามันจะเล็งได้ เพื่อนๆมองช่องนี้ เพื่อนๆเห็นโบว์ที่มันตีกลับไหมครับ เขาก็ทำรูผ่านโบว์เพื่อที่จะเจอศูนย์หน้า ก็คือมองก็เป็นเส้นไปถึงศูนย์หน้า แต่ด้วยที่ว่า ปืนจริงเนี่ยมันยิง พันสี่ร้อย นัดต่อหนึ่งนาที <laughs> นะเพื่อนนะ พันสี่ร้อย นัดต่อหนึ่งนาที ยิงวินาทีหนึ่งเนี่ยกดไปปุ๊บหนึ่งวินาทีหนึ่งยิงสักประมาณ สามสิบ นัด มันไม่มีได้เล็งหรอก คือกว่าจะได้เล็งกันลูกหมดแม็กแล้ว <laughs> ถูกไหมฮะ หนึ่ง หนึ่งวิสามสิบกว่านัด ดังนั้น เพื่อนคนถ้าจะยิงจริงมัน มันมีโหมดให้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมยังไม่ได้แตะ คือถ้ายิงทีละนัดเนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่ไร้สาระมาก มันต้องแต้งแต้งแต้ง คือ คือเล็งก็เล็งไม่ได้ เล็งก็ลำบาก ยิงก็ลำบาก พอเป็น พอเป็น full auto มันออกแบบมาสำหรับเป็นปืนยิง full auto เลย คือ spray and pray เลยเพื่อนๆ แล้วยังไงอ่ะ คือหนึ่งวิหมดแม็กอ่ะ ก็ไม่รู้จะเล็งอะไรแล้ว มันดังนั้นมันก็คือเป็นสเปรย์อ่ะ ปุ๊ด กดทีเดียวปั๊บจบหมดแม็กเรียบร้อยนะครับ ก็มันไม่เหมาะกับการเล็งอะไรทั้งนั้น <laughs> คือ คือถ้า ซี คิว บี โอเค บี บี กัน ผมว่ายังดีกว่าของจริงอะ บี บี กันมันยังแรงถีบมันไม่เท่า แล้วมันยังพอเล็งได้ ผมลองทดสอบดูครับ เอ้ย กลุ่มมันก็พอ พอ พอสนุกแหละ เอาอย่างนั้นแล้วกันนะครับ อ่า ตัว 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 งั้นเรามาลงรายละเอียด โอ้โห ยี่สิบ นาทีเพิ่งลงรายละเอียดปืนเหรอเนี่ย <laughs> โอ้ ตายแล้ว เออ โอเค นะ ปืน ตัวปืนตัวนี้เนี่ย มันมี safe มันมี มันมี safety มันก็คือถ้าดันไปข้างหน้าก็ยิง ดันมาข้างหลังก็คือ safe ก็จะกดแม็กไม่ได้เลยนะเพื่อนๆนะ เออ เออ โบว์เองก็จะล็อกเลยเพื่อนๆนะ อ่า บี บีกันทำอย่างนี้ ผมไม่แน่ใจนะของจริงยังไงนะครับ แล้วตัวยี่ห้อเนี่ยจะเห็นตัวนี้ เออ มันอาจจะชัดไหมเนี่ย ผมกลัวไม่เห็นจัง ยี่ห้อตาของยี่ห้อแม็กเนี่ย Military Arm Armament Corporation เนี่ยเป็นตัวประหลาดประหลาดตัวนี้ตัวเนี้ยมันคืออะไร ตัวเนี้ยมันคือเขาเรียกว่า Cobray Cobray นะครับ เป็นส่วนส่วนผสมระหว่าง Cobra ปึเอ่องูงูจงอางหรืองูเห่าวะงูจงอางงูเห่าเนาะ Cobra แล้วก็ Manta Ray นะครับเป็นเป็นเป็นสัตว์ผสม ระหว่างงูเห่ากับปลากระเบนนะครับ งูเห่ากับปลากระเบนรอบโลกนะครับดูเดี๋ยวผมว่าถ้าไม่เห็นนี่ผมต้องโดนด่าแน่เลยผมก็ไม่รู้เพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่านี่นะครับ เป็นส่วนผสมระหว่างนั่นแหละงูเห่ากับปลากระเบน manta ray นะครับก็คือเป็น Cobray นะครับนี่คือยี่ห้อของของของปืนนะครับในส่วนด้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากๆ ไม่มีอะไรมากง่ายๆเลยก็คือสวิตช์นี่ไปข้างหลังชี้ไป F ก็คือ full auto นะครับไปข้างหน้าก็คือ S ก็คือ semi นะฮะไม่ใช่ safety นะฮะ semi นะครับซึ่ง no ปืนนี้ไม่ต้องไปอยู่ semi อยู่ F ตลอดเวลานะครับแจกแจกตลอด ไอ้ตัวนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่มันดูมันถอดออกมาได้เอ่อความรู้เรื่องอื่นเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยนะเออก็ก็ประมาณนั้น แล้วแล้วของแต่งล่ะ ของแต่งมีอะไรบ้างก็หนึ่งเนี่ยก็มีเคสที่ถ้าเป็น บี บี กันเพื่อนๆก็ เค เอส ซี เขาก็จะมี silencer ตรงรุ่นมาไม่เกือบตรงรุ่นมาให้เพื่อนๆแล้วกัน ตัวกล่องเองเนี่ย มันเขียนบอกนะนี่ดูมันสำหรับ เอ็ม สิบเอ็ด เอ วัน นะครับ ซึ่งรุ่นเนี่ยเป็น สามแปดศูนย์ แต่พี่แกประทับตามมา เก้า มอมอ เออ ประหลาดดีนะครับ อีกอันหนึ่งที่มันเจ๋งคือเจ้าของเก่านี่ผมบอกเป็นนักสะสมของแท้ เพราะว่าเขามีตัวนี้ถ้าเป็นผมคือถ้าผมซื้อมือหนึ่งเองเลย ผมก็จะต้องหาตัวนี้มา มันคืออะไร เนื่องจากตัวนี้เนี่ยไม่มีรางติด dot มันเป็นปืนที่มันเป็นปืนที่ blowback open bolt blowback ตัวนี้สะบัด ถูกไหมครับ ตัวนี้สะบัดเนี่ยค้างยิงเอ้ยตบปลดโบคือที่ผมบอกไปคือเกี่ยวใจผมตัวนี้สะบัด เพื่อนๆจะไปติด dot ตรงไหนล่ะ มันติดไม่ได้ ถูกไหมครับอ่าดังนั้นมันมีวิธีก็คือต้องติดตรงส่วนตรงนี้ที่โบะมาไม่ถึงนะครับ ซึ่ง เค เอส ซี เองเนี่ยเนี่ยเนี่ยของเดี๋ยวนะเป็น Rail with Picatinny มา ยี่สิบ เอ็ม ของ เค เอส ซี เองเลยผลิตมา ซึ่งตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ ซึ่งจะเอามาปะเอามาล็อกกับตัวไอ้ดิ่งตัวนี้เบาๆติ่งล็อกเสร็จปุ๊บ ก็จะอยู่พอดีอยู่ประมาณนี้ ตึ้งเข้ามานะครับ วางเข้าไปมันก็จะอยู่ประมาณอยู่บนนี่แหละเนี่ยมันอยู่ข้างบนนี่แหละนะติดเข้าไปปั้งอ่าติดเข้าไปปั้งเนี่ยก็จะอยู่ข้างบนนี้ก็จะติดต่อได้ แต่นี่แหละก็เป็นเหตุผลที่ผมลองติดไปเมื่อวาน ดังนั้นจะเรียกว่านี่ก็คือเมื่อวานเป็นเปิดกล่องจริงวันนี้เป็นเปิดกล่องเก๊ <laughs> เนาะ ก็ติดไปเมื่อวานแป๊บเดียวเรียบร้อยเป็นรอยนิดหน่อยเลย เสียใจ จะอยู่อยู่กับเจ้าของเก่ากริปมานานอยู่มือผมปุ๊บเป็นรอย เออ เนาะก็แต่แล้วแล้วพอยิ่งพอติดปุ๊บเนี่ยไอหางนี่ก็จะพับคืนไม่ไม่ได้ นะครับ เนี่ยหางนี่มันก็จะพับคืนข้างบนไม่ได้เพราะมันติดมันติดอีราง dot ใช่ไหมผมก็อ่าไม่ติดดีกว่าเว้ยนะเพื่อนๆเออก็เลยเนี่ยก็ก็ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ปืนอย่างที่บอกมัน spray play มันหนึ่งปืนกระบอก บี บี กันกระบอกนี้ยิง ยี่สิบ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ นัดบวกลบต่อวินาที แม็กนี้ ก็คือจะหมดภายในประมาณ สอง วินาทีกว่าๆ <laughs> สอง วินาทีกว่าๆ full auto ไม่ต้องติด dot <laughs> ไม่ต้องติด dot ถ้าเป็นปืนสำรองพรึดจบหมดโดนยิงตายแน่เลย <laughs> มันไม่นะมันมันมันทำมันทำ rate of fire ได้ ได้เลียนแบบของจริงได้โคตรจะดี เพราะว่าด้วยตัว physical ของปืนเนี่ย มันมันเลียนแบบของจริงและโบ๊ะทุกอย่างมันสั้น ทุกอย่างมันสั้นหมดมันแบบ มัน สิบห้า เซนมั้งลำลำกล้องถ้าผมจำไม่ผิดนะ บี บี กันตัวนี้ท่อรีดผมก็น่าจะประมาณนั้นแหละ สิบมิลนิดๆมั้ง เอ ไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผิดอีกน่าเกลียดเอ่อ anyway ก็นั่นแหละคือคือด้วยด้วยว่ามัน copy ของจริงมา มันแท้ true นะฮะดังนั้นระบบด้วยด้วยตัว ระยะทางเดินของโบะเนี่ยมันมันมันบังคับว่าเดินมันเดินแค่เนี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างน้อยก็เนี่ยนิ้วนึงอะ ดังนั้นเนี่ย มัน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 เร็วมากนะครับ ดังนั้นมันก็คือทำให้ปืนตัวนี้นี่สามารถ สาดกระสุนเป็นเป็นเครื่องสาดกระสุนโดยแท้ true นะครับ ดังนั้น ก็นะไอ้ไอ้ปืนของในแง่ของจริงเนี่ยปืนนี่เขาก็บริษัทแม็กเองเนี่ยก็เจ๊งกระบงไปอย่างไวหลังจาก หลังจากสงครามเวียดนามไม่นานนะครับ แต่แต่มันยังอยู่ในจิตใจคนยังอยู่ใน มันเป็นปืน ปืนหนึ่งเลยที่อยู่ในใจเพื่อนๆแหละ ผมว่าถ้าถ้าเรามาบอกว่าโอ้ยโอ้โหแม็กเทนเว้ยกล่องอย่างนี้มันแม็กเทนแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ตัวนี้มันอย่างที่บอกมันคือ เอ่อแม็ก สิบเอ็ด เอ หนึ่ง เอ็ม สิบเอ็ด เอ หนึ่ง นะครับซึ่งซึ่งมันจะเล็กกว่าพี่ใหญ่เขาพอประมาณเลยนะ พอประเมินอ่ะถ้าเป็นแม็กเทนนี่จะใหญ่แบบกล่องเขาจะประมาณตรงเนี้ยนะอันนี้ก็ย่อขนาดมาเพราะด้วยว่าลูกกระสุนที่เขาใช้เนี่ยสามแปดศูนย์ไงมันเป็นลูกมันเป็นลูกแบบพวก อะไรอะสายลับเจมส์บอนด์อะไรพวกนี้เพื่อนๆนะแล้วก็ ก็ต้องชื่นชมผมต้องชื่นชม เค เอส ซี จริงๆนะฮะ System เจ็ด ตัวนี้ทำมาเนี่ย ยิงแบบ นุ่มมากนะลูกลูกออกมาเนี่ยไม่ได้แรงนะเพื่อนๆเนื่องจากโบะท่อมันรีดมันสั้น ท่อรีดมันสั้น ปืนมันระบบมันสั้นมากแล้วก็ยิงเร็วมาก เข้าใจว่ายิงอยู่สักประมาณแบบความเร็วลูก บี บี อยู่ประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ กว่ากว่าฟุตต่อวินาทีเองนะครับ ยิงยิงไม่ยิงไม่แรงแต่มันเร็วนะถ้าเพื่อนๆอยู่ ซี คิว บี นี่ก็อย่างที่บอกอะแม็กหนึ่งเพื่อนๆไม่พอนะเพื่อนๆหนึ่งวิยิงได้มิอะไรนะวิกว่าๆหมดแม็กนี่จะไปต่อยังไงอะผมไม่รู้เลยนะไม่รู้ต้องพกกี่แม็กอะเข้าสนามอะ <laughs> เออแล้วก็หาไม่ง่ายด้วยนะ ใช่ไหมฮะเนาะเออมีอะไรอีกไหมอะเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมผมต้องมานั่งเสียใจทีหลังว่าผมต้องลืมบอกอะไรเกี่ยวกับ ถ้าในแง่ บี บี กันเนี่ยผมก็บอกไปแล้ว green gas ใช้ได้แม็กเนี่ยห้าสิบนัดนะครับเอ่อทำเข้าไปเนี่ยวัสดุวัสดุผมว่าข้างบนเนี่ยเป็นโลหะนะครับ ข้างล่างเนี่ยเป็นพอลิเมอร์ ให้ให้เดาผมว่าพอลิเมอร์ผมดีดเนี่ยผมว่ามันพอลิเมอร์แต่ซึ่งก็พอสำหรับ บี บี กันถูกไหมเพื่อนๆของจริงเนี่ยจะเป็นเหล็กสแตมป์เลยแบบกากๆเลยล่ะเพราะมันผลิตสมัยนู้นนะเพื่อนๆโดยรวมแล้วมันเป็นปืนที่น่าสะสมน่ามีมากๆนะครับ เอส เอ็ม จี แล้วมันเล็กกระทัดรัด สนุกสนุกคือสนุกแน่นอนนะครับ ตัวปรับ hop เองนี่ก็จะเป็นปรับ hop คลาสสิกของ เค เอส ซี เขาอะต้องจิ้มไปแล้วหมุนอะใช้ยากเนาะอืมมีอะไรอีกไหมเนี่ย คือถ้าไม่มีผมว่าก็จะปิดจบแล้วเขาจะบอกเนี่ยคืออุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยครบจริงๆนะผมผมโดนใจสายนี้มากเลยอะมันมันคืออาจจะบีบีกันเองคงไม่คงจะไม่ได้ใช้แต่ว่ามันมีไว้เนี่ยมันประวัติศาสตร์ไงเพื่อนๆเนาะนะครับอ่าก็แค่นั้นละกันนะครับ เป็น เค เอส ซี เอ็ม สิบเอ็ด เอ หนึ่ง หรือ Mac สิบเอ็ด เอ หนึ่ง นะครับนั่นแหละครับ สวัสดีครับ